สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะหรือว่าพ่อเคนค่ะ
<coughs>
เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ งวดเบิ่งหันเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเด็กคุณตาเคนค่ะ งวดนี้คุณตาสิฝันว่าจังไรค่ะแก้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ คุณตาค่ะ
เดี๋ยวพัน ยังว่าพันว่าไปใส่บ่วง ใส่บ่วงบ้านไปใส่สาเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี่ เต่าวันบ้านนี่ สิพยายามบ้านนี่เต่าจังไรจะคาดมาหาบ่วงบ้าน
โอ้ค่ะ
เออ คาดมาบ้านมันจูอยู่ในบ่วงแต่ว่ามันบ่ทันถือบ่วงเลย
มันชะลอ
จูอยู่บ่วงเลย
เออบ่วงคือมาบ่วง
อืม
บ่วงเป็นกลมๆเนาะ
อยู่นี้ เออ
บ่วงดักหนู
เออ มันน่ะจูอยู่สิหัวมันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เทิงโตหัวมันน่ะ แต่ว่ามันบ่ทันถือบ่วง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยว่า ให้อันอยู่สาเป็นหยังขึ้นมาหยังล่ะเนี่ยว่า
ค่ะ
เออสิมาก็หยังล่ะมาถือบ่วงเลยเนี่ยว่า
ค่ะ
แต่ว่ากับท่านถึงเนาะคุณตาเนาะ
ก็เลย บ่ทันถือ
อืมค่ะ
เลยโจมเพิ่น ลงไปไว้สา
ค่ะ
อยู่นี้ก็ยังว่าให้เฝ้าอันสาอยู่นี้ว่า
อืม
บ้านก็ใส่ไปอันยามไปหมองไม่แล้ว โดนเติบบาดนี่ว่า พยายามมึงอีกก็นะเตรียมถือว่า
ค่ะ
เกี่ยวไปของเก่านะ ไปสาบาดก็ไปจุรูอยู่หลังเก่าอีกเลย
ก็ไปอีกหมองเก่า
เออ
โอ้
อยู่ลักษณะท่าเก่า
เอออยู่ท่าเก่าบ่ติง
หัวกับบ่วงนั่นสีเข่ากับบ่เข่า
บ่เออหัว
สีเข่าในบ่วงนั่นกับบ่เข่า
บ่เขา จุรูอยู่จังซี่ล่ะนี่
ค่ะ
โตเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หัวเพิ่นก็ปรูอยู่
ค่ะ
ค่ะเอาหัวออกมาพร้อม
เอออันบ่
หันบ่เขาบ่วง
บ่อันบ่ทันเข้าไป
ค่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยว่าแปลกแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
สองเที่ย
สองเทื่อ
เออก็
กลับมาหมองเก่าเนาะ
บาดนี้ เออบาดก็ เอาไปไว้คือเก่าหั่นนะอย่ามาอีกเลยมาถือบ่วงเลยบาดนี้ว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ
ค่ะ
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 บาดก็เลย มานอน บาดยามมื้อเช้ามาก็พยายามหนูเนาะ
ค่ะ
บาดก็มาได้หนูสองตัว บาดตัวที่สามถืออยู่สาหั่นละ
ค่ะ
เขาก็เอาไปบาด
ค่ะบ่วงตัวเก่านั่นแม่นบ่
อืม
บ่วงตัวที่ว่าเต่า
บ่ไปถือหลังใหม่
ไปถือหลังใหม่
เออแต่ว่าอยู่ในสานั่นล่ะ
แต่ว่าสาหมองเก่า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
บาดเขาก็เอาทั้งบ่วงทั้งหนูไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตานั่นก็สำคัญอยู่เด้เนาะ
นั่นน่ะเจ้าว่าคือเพิ่น ให้เรียกว่า
ค่ะ
ขึ้นไปนะ
ค่ะ
สาก็สี่คือเก่า
ค่ะ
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 เออ
สาก็สำคัญเนาะเต่าเลยคุณตาเต่านี่
เออ ฮะ เต่าก็สี่คือเก่า
เต่ากับสี่ค่ะ
ค่ะ เต่ากับสี่สากับสี่
อืม บ่วงมันก็เป็นศูนย์บ่วง
บ่วง บ่วงก็เป็นศูนย์เนาะคุณตาเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ทันถือ
ค่ะ
บ่วง
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันถือ
ค่ะ แต่ว่าบ่วงนี่ก็บ่แม่นบ่วง อันนี้เด้บ่วงก็เป็นหลักเลยเนาะ
อืม
เออ
รัก
เออ
คุณตาสิแปลใส่จังไดบ่วง
อันแปลเรียกบ่
กับหลักค่ะ
อันแปลก็ สามตัวก็สิ014ไปซั่นแหล้ว
อื
ค่ะค่ะ
แนวบ่วงมันเป็นศูนย์เนาะ
ม
ค่ะ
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 เออ
014
เออเต่ามันก็ตัวหนึ่ง
014 ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้
มันก็มีสี่ขาเนาะ
สาก็สี่ติล่ะ
อ๋
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ไล่ไป
ก็เข้ากันกับเต่าเต่ากับสี่ขาเนาะค่ะ
อค่ะ
เออ
แต่ว่าสาก็เป็นสี่คือกัน
นั่นตัวเออของพ่ออยู่หม้องกันเลย
ค่ะ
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 อื
เออ
ม
แต่ว่าคุณตานี่ฝันเห็นเต่านี่มักสิได้โชคบ่
ฮะ
มักได้โชคบ่คันฝันเห็นเต่า
อ้าเจ้าว่าบ่ทันได้ฝันอยู่เดี๋ยวนี้
มิแต่ได้โตเป็นๆเนาะ
ค่ะแต่ว่าถ้าโตเป็นๆมาเนาะค่ะที่งวดบาง
เออ เออ
อืม
ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
เออบ่ทันได้ฝันเกี่ยวน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่มาฝันเกี่ยว
ครั้งแรกเนาะฝันเห็นเต่า
เออ นี่ก็ยังว่าไปใส่หมู่บ้านนี้ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
ก็เลยมาฝันเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ
จังได๋ พิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นจังได วะคือเพิ่นให้บ่
ค่ะ
ค่ะ
หรือเพิ่นสิให้โชคให้
ค่ะ
เออก็เว้าอยู่เด้เออมาหางหนูก็ให้มาในเด้อว่ะ
ลาภบ่เนาะ
ก่อนสิใส่บ่วงบ่คุณ
ค่ะ
เออเออก็
ตา
ค่ะ
บอก
กระจมไป
ให้โชคให้มาในเด้อว่ะ
ค่ะ
โอ้คุณตากระจม
เพราะว่า สายนี่เพิ่นเที่ยวนะหอมลงสีลงใดนี่เที่ยวเด้
อื ม
อ๋อ
ค่ะ
เที่ยวนี่คือเจ้าที่เจ้าทางบ่คุณตาโอ
เที่ยว เจ้าที่เพิ่นเออคุณรัฐขึ้นสงขอนพุ่นที่
้ โอ้
ไปหาบางอีพุกคือเก่าคุณบ่คุณ
เที่ยว
คุณวังหมุกพุ่นที่
ตา
อื
บัด
อ๋อค่ะ
แม่นที่ล่ะอันสายนี่แม่นของเพิ่น
ม
แม่นเบิดบ่ติ
ทางเพิ่น
ค่ะทางเพิ่นเคยท่องเคยเที่ยว
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ปีนั้นป้านคันไถนาเนาะอัน อ่า ตันทางเพิ่น
ค่ะ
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 ว่าเฮ็ดอันแม่ไรสิล้มสิตายตัว
โอ
อ๋อบ่บอ้กเพิ่นบ่คุณตา
เออ บ่ได้บอก
บ่บอกบ่
ค่ะ
เออ
กล่าวก็ผิดเพิ่น
พิษเพิ่นอย่างใหญ่เนาะ
ผิดบ่ใหญ่
อื
ค่ะ
ม
ว่าตันป้านคันแท้ขวางทางเขา
อืม
ว่าบัดที่ไปดูหม้อเบิ่งนะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
ค่ะ
แบบบ่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นอืมบาด
เออ
ผีสามดี
กลาง
นี้
คนสามหาย
คืนมานี่ลางเที่ย
ผีสามหายคนสามดี
ศีลดับจังซี้
ค่ะ
มันสิโฮงเลย มันสิโฮงมาแต่พุ่นน่ะจ๊าดไปเรื่อยเลย
เป็นแสงมา
เห็นแล้ว
เป็นแสง
อ๋อค่ะ
เป็นแสงเออสีสิวสีเขียวน่ะ
รัดสาไปเลยบ่คุณตา
อ๋อค่ะ
มัน ทางยาวมันก็สิค่าเนี่ย
เป็นแสง
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
เออ
อืม
รัดสาไปเลยแมันบ่
มัน พูดแล้วล่ะเพิ่นลัดสะท้อนไปเรื่อยอะ
อื
ค่ะดัด
ค่ะ
ม
สังขรณ์ไปหาวังอีโมกพุ่น
เออผ่าน นี่ผ่านหน้านี่ไปนี่
อ๋อค่ะ
ลวงขึ้นสะท้อน
ค่ะ
เป็นแสงแตกออกไปเลยสีสิวสีหยังมีวัตถุสี
เออ เออสี
ค่ะ
ค่ะ
สิวสีอะไร
อื
เพราะว่าทางเพิ่นเที่ยว
มค่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม
น้องซิมน้องใดคือกันได้กันเอาไปเว้า ว่าเออสิเอา เดี๋ยวเอาตัวใหญ่เดี๋ยวเอาไปต้มไปแจงแล้วโลดไปใส่เบ็ดน่ะ
ค่ะ
เป็นปูเป็นปลา
บ่ได้ซ้ำว่าติ
มุ้ยมุ้ยถือเออ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอเพิ่นแม่นบ่
ต้องขอซะก่อน
ค่ะต้องบอกต้องกล่าว
ค่ะ
เออเออเออ
ต้องขอเนาะ
แถวนี้ก็ว่าแม่นคักเนาะ
โอ้ยคักเลย
แถววังอีพุกวังสะคอน
แม่นเบิดน่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ยายสมมัน
ก็ห้องไร่นี่ล่ะค่ะก็มา
จนนอนบ่ได้
ค่ะ
อืม
เพิ่นอยู่หั่น ไก่ก็เราก็ปล่อยเนาะไปหากิน
ค่ะ
ปล่อยบ่ได้
ค่ะ
ปล่อยหีดปล่อย
ด่าบ่ได้บ่ค่ะ
อิหยังแหล้วถ้าบ่ปีแล้วปล่อย
อืม
ผิดเพิ่นแฮงแม่นบ่
เอาไปมาเอออยู่บ่ได้แล้ว มีคนเอาไม้มาแหย่
ค่ะ
มาแหย่ทางกระด้างเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ
เป็น
แบบว่าเพิ่นสิเลียนสายตาเนาะ
เออ
เห็นเป็นเยเป็นหยังจังซี้
ว้าย
ค่ะ
บ่ธรรมดาเด้อแถวนี้
อื
แถวๆนี้เนาะค่ะเนาะ
มค่ะเว้าง่ายๆคือเจ้าที่เพิ่นแข็งเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแข็ง
เออ
ค่ะสิเฮ็ดหยังก็ต้องบอกต้องกล่าวเพิ่นเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออเพิ่นปากบ่กรอบเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขอนี่บ่เป็นหยังคันขอนี่คือได้เนาะค่ะเนาะ
มันก็ไปเพิ่นก็ เออคันขอเพิ่น
ขอนี่คือได้
เรื่องราว
ให้
กระแปลกอยู่ความฝันของคุณตา ได้เต่าจับไปไว้ก็มาอีก
ก็มาคือเก่า
ก็
มาอยู่บ่วงคือเก่า
มาอยู่บ่วงแบบเก่าทรง
แม่น
กลับมาอยู่บ่วงหลังเก่า
เก่าเนาะ ค่ะ
เออเงือดหลายจังว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาจุดูอยู่หม้องเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มา
มันก็บ่มีแล้วก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเคียนหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่
อืม
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะชม
ะ
ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อเคนเนาะค่ะเนาะ014ค่ะประจำงวดวันที่30ธันวาคม2566ค่ะ ฝันเห็นเต่าค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีเป็นตัวเลข014เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานๆกับตัวเลขของคุณพ่อเคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตาม ก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดกะสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆเนาะค่ะเนาะโชคโชคกับตัวเลขของคุณพ่อเคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ